เนี่ยน้องแอร์บ้านพี่เยอะมาก ค่าไฟก็เปลืองมาก คืออยากติดแล้วอะแต่น้องเห็นไหมพี่ built-in มันทั้งหลังเลยอะแล้ว built-in เสร็จหมดแล้วอะครับ แล้วน้องจะติดพี่พังไหมอะถ้าน้องทำได้นะ ทั้งไม่เห็นสายไฟ ทั้งเฟอร์นิเจอร์พี่ไม่พังอะ มาทำได้เลย ไม่อั้น ว่ามา ฮัลโหลครับ เซลปอว่าไงครับ ฮัลโหลครับ พี่ช่างครับ คือคุยกับลูกค้าแล้วพี่บ้านลูกค้า built-in ทั้งหลังเลย คือลูกค้าออกปากเลยแบบไม่อยากเห็นสายไฟสักเส้นอะ แต่พี่เห็นสายไฟไม่ได้ แฟนพี่ก็เห็นสายไฟไม่ได้เห็นสายไฟแล้วขนลุก แล้วเขา built-in เสร็จหมดแล้วอะครับ อ๋อ บ้าน built-in ทั้งหลังเลยเหรอ คือเอางี้แบบว่าลูกค้าบอกมาเลยครับว่าถ้าไม่เห็นสายไฟ ถ้า built-in เขาไม่พังทำเรียบร้อยมาติดได้เลย โอ้ยทำมาเยอะแล้วสบาย อ๋อเคยทำทำมาเยอะแล้วด้วย แต่วันเดียวอาจจะไม่เสร็จนะงานละเอียด แต่ว่าอาจจะแบบไม่ใช่วันเดียวสองวันต้องวางแผนเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ครับ อืม ได้ครับ confirm ลูกค้าไปเลย แต่ confirm ลูกค้าได้เลยเหรออ่าโอเค ก็เดี๋ยวผม confirm ลูกค้าเลยว่าทำได้เนาะ ลุย เราเชี่ยวชาญเราทำมาไม่รู้กี่หลังละ จะไม่เห็นสายไฟสักเส้นสบายมากครับ ลุยครับผม ได้เลยครับ เดี๋ยวผมกลับไป confirm ลูกค้าเลยขอบคุณครับ ด้วยประสบการณ์นะครับ Comsys Solar เราจัดให้ได้ทุกอย่างเราติดตั้งมาแล้วมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย หลัง เราเจอมาทุกรูปแบบเลยครับ แต่พูดกันอย่างแฟร์ๆครับ ถ้าจะเอาเนี้ยบจริงๆ แล้ว built-in ทั้งหลังคล้ายๆ แบบบ้านผมแบบเนี้ยครับ ต้องวางแผนครับ เพราะว่าต้องเข้าหลายวันจะดีที่สุดเลยครับ ให้ทางผมเนี่ยคุยกับทาง interior ว่าเขาจะเจาะฝ้าเปิดฝ้าวันไหนทำคู่ขนานกันไปเดินสายไว้ก่อนอย่างบ้านผมนะครับ ผมอะเดินสายไว้ก่อนตั้งแต่ตอนที่ built-in ตอนแรก เพราะฉะนั้นทุกอย่างมาเลยเนียนกริบไร้รอยต่อ แต่ถ้า built-in เสร็จแล้วเพิ่งตัดสินใจติดโซล่าไม่ต้องเสียใจครับ ซึ่งเราวางแผนได้ครับ เรามีทีมงานในการเจาะฝ้าซ่อมฝ้า แต่อาจจะไม่ได้ใช้เวลาวันเดียวอย่างที่เคลม เพราะมันคืองานละเอียดจริง คือผมอาจจะพยายามไม่เจาะหรอกครับ ก็คือจะถอดตรงรูดาวไลท์รูสายไฟแล้วก็เดินสายเลย อาจจะต้องใช้เวลามากหน่อย แต่ถ้าบางจุดจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเจาะฝ้าเป็นช่อง service หรือเป็นเจาะอะไรนิดๆหน่อยๆ ซึ่งตรงนี้ทางผมมาเก็บงานให้หมด แต่ด้วยความที่ฝ้าเนาะขาวก็ขาวไม่เหมือนกัน ดำก็ดำไม่เหมือนกัน จะดีมากถ้ากลับไปถาม interior ครับเขามีเหลืออยู่แล้วครับว่าเบอร์อะไรหรือมีตัวอย่างไหมหรือมีสักกระป๋องหนึ่งไหม อันนี้ผมจะทำงานได้ไร้รอยต่อเนียนกริบเลย และสำหรับบ้านที่อยากได้ดิบๆ loft ๆเห็นสายไฟแบบชัดๆ จัดให้ได้เหมือนกันครับ เพียงแค่แจ้งมา เราจะได้มาวางแผนกันว่าควรจะติดตั้งช่วงไหนเฟสไหนระหว่างสร้างดี Comsys Solar จัดให้ได้ทุกแบบครับ